สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแมป Tothestar
เฮ้ยมึงรอกูด้วยยังไม่ได้เข้าเลย
เออเข้ามา ซึ่งแมปนี้เป็นแมปที่ใหญ่มากนะครับ
เอ๋
เป็นแมปเกี่ยวกับอวกาศ
มึงไม่แนะนำกูเลยเหรอ
คนที่พูดอยู่กับผมครับ ชื่อเจ้าเบสเกียร์แล้วครับ
โอ้ มึงเกลียดนะฮะ
แต่
<laughs>
แมปใหญ่มากครับ ตอนแรกผมก็งงครับ เบสมึงเข้ามามึงจะตกใจมากเลยอะยานอวกาศอะ
อ้าวเฮ้ย กูเข้าแล้วแล้วมึงอยู่ไหนวะ
แต่นี่ครับนี่คือก้อนหินนะครับ
ยังหามึงไม่เจอ
โอ้โห
ไหนก้อนหินเหี้ยอะไรกูยังไม่เห็นอะไรเลย
มึงเข้ามายังอ่ะ
มึงอยู่ไหนไหนอะ
นี่ไง
ไหนเนี่ยไหนอะ
นี่ไง ข้างหลังมึงอ่ะ
ไหนกูเดินโอ้ยเหี้ยอะไรวะ ไหนว่ามึงล่องหนเหรอ
เออไม่ได้ล่องหนอยู่เนี่ย
ไหนวะ
นี่ยังไง มองขึ้นมาดิ
เอาเหี้ย ขึ้นข้างบนขึ้นตรงไหนอะ
เฮ้ยโอ้โห
ตรงไหนวะ
มึงออกเข้าใหม่ไป นะครับ โอ้โห ยานอวกาศ
เอ้ยเดี๋ยว
เหมือน Star Wars เลย
เดี๋ยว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 
อะไร
กูเห็นใครเดินแบบอยู่ไหนวะ
นั่นแหละข้านี่เอง
ไหนอะ
โอ้นี่
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นละ โอ้มึงตบกูมึงตบกูสองรอบมึงให้กูตบสองรอบเลย
ฉุยข้าเคทีเว้ยข้าต้องแนะนำ map
อืม
เนี่ยโห map เบลเลอร์เลย สุดยอดอ่ะ
มึงไม่ต้องแนะนำได้ไหม
ไม่ได้ นี่ โอ้โห ยานอวกาศอย่างโหดอ่ะ
มึงคิดเดี๋ยวว่าคนดูมันจะไม่รู้นะมันคือดาวยานอวกาศไอ้สัตว์
เออ ใช่ไง
เฮ้ยโฟนไหนว่ามึงอยู่ไหน
TP มาสิครับ
Enter ทับ
เราไม่มีทางที่เข้าทางดีๆครับ เราต้องเปิดกระจกเข้าไปครับ เป็นโจรนะโอ้โหสุดยอด ศูนย์บัญชาการเว้ย
ไอ้เฮีย TP ไม่ได้วะ Player not connect อ๋อกูรู้แล้วทำไมถึงกูเขียนผิดกูเขียนผิด
ฉลาดมากว่ะเบส
TP ก็ P
โอ้โห
H O N E
แต่ข้างในไม่ค่อยมีอะไรอลังการว่ะ
ว่า
มีที่นั่งหอประชุมด้วย
อ๋อ ไหนอะ โอ้ยเฮีย
โอ้ โหไม่ตอนกลางคืนหรอวะ ต้องปรับไม่ตอนกลางคืนได้สวยๆ
set time สิวะ
time เอากำ time set เว้ย
<laughs> เฮ้ยโฟนเฮ้ยโฟนโฟน
ฮะ
จะเริ่มยังอะเริ่มแบบ survival ยังอะ
สวยโอ้แป๊บนึงดิ ขอแนะนำแมปแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้โฟนโฟนอ้ายเหี้ย
ฮะ
โฟนของดีว่ะ
ทำไม เกียนโด
ฮะ
เดี๋ยวข้าแนะนำแมปก่อน โอ้โหแมป
แนะนำเถอะกูจะเก็บของ
ยัง โอ้โห ยาน สุดยอดครับ
เฮ้ยโฟน
มองจากข้างบนนี้เห็นหมดเลยครับ
จริงเหรอ
ลอง จริง
เดี๋ยวกูโดของแม่งให้หมดเลย กูจะโดให้หมดแล้วกูจะไม่แบ่งเลย
โอ้โห เช็ค
เอาเกียร์ของหมดแล้วอ่ะมันกูเหลือแค่อันเดียว จะทางเดินอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยโฟนมึงเอาดาบเปล่า
โหมืดแล้วเนี่ยแหละครับ โอ้โห
มึงจะเริ่มยังอะมึงจะทัวร์แบบอะไรนักหนาวมึงเริ่มสักทีเดี๋ยววะ
เดี๋ยวโหยานหาอะไรวะเนี่ยยานรูปหมารูปแมว
อ๋อเหี้ย
โหตะวัน
โหแท้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตะวันสวยมากเลย โอ้โหเบคอน พุ่งทะยานสู่ขอบฟ้ามันสูงแค่นี้เองเหรอ สูงแค่นี้เองเหรอ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ ยังไม่ถึงเวลาเลย นี่ครับโอ้โหได้เบคอนครับ เราลองพุ่งลงดูนะครับ โอ้ย
ไงโฟน
อุ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในเบคอนลองทีพีมาดิ สวัสดีก็แมปนี้นะครับขอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ